สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ๋อเช่นเคยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปคะเด็กๆจำได้ไหมคะ เราเรียนเรื่องชนิดของข้าวไปใช่ไหมคะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนในการทำนาแต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าใครเป็นคนทำนาปลูกข้าวให้เรากินคะ ใช่แล้วค่ะชาวนาค่ะนะคะ อย่างชุดที่ครูอ๋อใส่นี้นะคะเขาก็เรียกว่าชุดชาวนาหรือชุดหม้อห้อมนั่นเองค่ะและก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ขั้นตอนในการทำนานะคะคุณครูมีคำคล้องจองมาฝากค่ะ มาฟังคำคล้องจองกันนะคะ การทำนาข้าวชาวนาต้องไถ หว่านเมล็ดลงไปไถน้ำเข้านา หรือโดยปักดำเพาะชำต้นกล้าใส่ปุ๋ยใส่ยาถอนหญ้าออกเอ่ย เดี๋ยวเราไปรู้จักขั้นตอนการทำนากันนะคะเด็กๆ
ขั้นตอนในการทำนา ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมดินค่ะ เป็นการไถนาปรับหน้าดินนะคะ ในสมัยก่อนชาวนาจะนิยมเลี้ยงสัตว์ชนิดหนึ่ง ไว้เพื่อช่วยในการไถนา เด็กๆลองเดาดูสิคะว่า สัตว์ที่ชาวนาเลี้ยงไว้เพื่อช่วยไถนาคือสัตว์ชนิดไหน ใช่แล้วค่ะ ชาวนาจะเลี้ยงควายไว้เพื่อช่วยไถนานั่นเอง แต่ในปัจจุบันนะคะ ชาวนาส่วนใหญ่ จะใช้รถในการไถนา เพราะการใช้รถไถนาทำให้ไถนาได้รวดเร็วค่ะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ การหว่านเมล็ดข้าว ข้าวที่ชาวนาใช้หว่านก็คือข้าวเปลือกค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าข้าวเปลือกมีลักษณะอย่างไร ข้าวเปลือกจะมีเมล็ดเป็นสีเหลืองทอง ซึ่งยังไม่ได้แกะเปลือกออกนั่นเองค่ะ ชาวนาจะนำข้าวเปลือก มาหว่านลงในดินที่ได้เตรียมเอาไว้ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่3การดำนาค่ะ หลังจากที่ชาวนาหว่านเมล็ดข้าวลงไปแล้ว ข้าวก็จะโตขึ้นโตขึ้น จนเป็นต้นกล้า จากนั้นชาวนาก็จะนำต้นกล้าย้ายไปปักในแปลงดิน โดยเว้นระยะห่างที่พอดี เพื่อให้ต้นข้าวเจริญเติบโตได้เต็มที่ และก็ไม่แย่งสารอาหารกัน เราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการดำนาค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 4 การเก็บเกี่ยว หลังจากที่ต้นข้าวเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว มีรวงข้าวเป็นเม็ดสีเหลืองทอง ถึงเวลาเราก็จะเก็บเกี่ยวข้าวกันค่ะ โดยในสมัยก่อน ชาวนาก็จะมีอุปกรณ์เรียกว่าเคียว เป็นอุปกรณ์ในการเกี่ยวข้าวนะคะ แต่ในปัจจุบัน ชาวนามักนิยมใช้รถเกี่ยวข้าวค่ะ เพราะว่ารถเกี่ยวข้าวเนี่ยทำให้เก็บเกี่ยวข้าวได้รวดเร็วค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ว่าการทำนาปลูกข้าวมีขั้นตอนที่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆรับประทานข้าว ก็ต้องตักแต่พอดีและรับประทานให้หมดนะคะ สำหรับวันนี้ครูอ๋อก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ